ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำตัว Chiffon Cake กันนะครับก็เป็นขนมเค้กที่หลายๆคนชอบนะครับมีลักษณะเนื้อฟูนุ่มนะครับเนื่องมาจากตัวเมอแรงหรือไข่ขาวตีด้วยกับน้ำตาลนั่นเองนะครับอุปกรณ์ที่จะต้องมีนะครับก็คือตัวพิมพ์ Chiffon Cake อันนี้เองนะครับที่จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวส่วนถาดแล้วก็ส่วนที่เป็นเหล็กยื่นออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราทำ Chiffon Cake เนี่ย ตัว ด้านในเนี่ยไม่ต้องทาเนยไม่ต้องโรยแป้งอะไรเลยนะครับเพราะว่าหลักของ Chiffon เนี่ยก็คือว่ามันจะไต่จะให้มันไต่ขึ้นมา ตามผิวของพิมพ์นะครับแล้วก็ อบเสร็จแล้วเราจะคว่ำลงนะครับตัว เนื้อของเค้กจะได้ไม่ยุบตัวลงนะครับแล้วก็จะได้แบบพองสวยนะครับ ก็หลักการก็คือการ แยกไข่แดงไข่ขาวนะครับตอนนี้เราก็จะมาแยกไข่แดงไข่ขาวกันก่อนไข่ที่ใช้ก็จะเป็นไข่ไก่4ฟองนะครับ ไข่เย็นๆจะแยกง่ายกว่าไข่ที่อุณหภูมิห้องนะครับฉะนั้นก่อนทำก็เอาไข่ไปแช่เย็นในตู้เย็นนิดนึงนะครับมันก็จะได้แยกง่ายๆนะครับ ไข่ที่ผมใช้ก็เป็นไข่เบอร์2ใครจะใช้มือก็แล้วแต่สะดวกนะครับก็ล้างมือให้สะอาดนะครับ ตัวไข่ขาวเราก็จะพักไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับเราจะมาทำตัวของไข่แดงก่อนเราก็จะมาตีทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนก็คือว่า Chiffon เนี่ยคือจะแยกเป็นส่วนของไข่แดงแล้วก็ส่วนของไข่ขาวนะครับก็คือเมอแรงนะครับไข่แดงเนี่ยเราก็จะมาตีกับน้ำตาลนะครับน้ำตาลในสูตรทั้งหมดเนี่ยใช้อยู่ที่90กรัมนะครับแต่เราจะแบ่ง30กรัมเนี่ยเอามาตีกับไข่แดงนะครับ ตีให้สีมันซีดขึ้นเล็กน้อยก็พอนะครับไม่ต้องเยอะมาก ให้น้ำตาลมันค่อนข้างจะละลายให้หมดนะครับ จริงๆแล้ว Chiffon เนี่ยมีหลายรสชาติมากเลยหลายแบบ หลาย variation หลายแบบเวอร์ชันมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานคือเป็นวานิลา Chiffon นะครับ ส่วนถ้าใครอยากทำช็อกโกแลตก็อาจจะมีแค่เพียงช็อกโกแลตชาเขียวอะไรเงี้ยก็แค่เพียงเติมพวกผงชาเขียว หรือไม่ก็ตัวผงช็อกโกแลตผงโกโก้ หรือไม่ตัวก็เป็นพวกช็อกโกแลตละลายแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะมีขั้นตอน แตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่พื้นฐานมันก็คือประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใส่นมลงไปนะครับ นม 60 ml แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันประมาณนี้นะครับ ใน Chiffon เราจะใช้เป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชนะครับ ก็เป็นน้ำมันที่กลิ่นไม่มีกลิ่น เช่นพวกน้ำมันพวกคาโนล่า น้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวัน อะไรประมาณนี้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณ 55 ml 55 กรัมนะครับ โอเค แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันนะครับ โอเค แล้วเราก็จะใส่กลิ่นวานิลานะครับ ใครจะใช้เป็นตัว เม็ดวานิลาฝักวานิลาเลยก็ได้ ก็จะยิ่งหอมนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นตัวที่ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ก็จะมีเป็นแบบเป็นวานิลา extract ใส่ได้นะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมของวานิลานะครับ และลำดับสุดท้ายนะครับ แล้วก็คือแป้งเค้ก 70 กรัมนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ขอเป็นแป้งเค้กจะได้ นุ่มๆนะครับ ก็ร่อนนิดนึง บาร์บี้ไปช่วยหน่อยเร็ว อ่ะช่วยตักหน่อยลงมา โอเค อ่ะขอบคุณครับ ก็ผสมแป้งกับของเหลว ที่เตรียมไว้ให้เข้ากันนะครับ มันก็จะออกเป็นหนืดๆแบบนี้ขึ้นมาไม่ต้องตกใจ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำส่วนของไข่ขาวก็คือจะมาตีเมอแรงนะครับ นี่ก็เป็นไข่ขาวเราแยกไว้ ตีไข่ขาวนะครับกับน้ำตาล 60 กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำตาลที่เราใช้ในสูตรนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ 90 กรัมนะครับ 30 แล้วคือจะใส่ลงไปในไข่แดงนะครับ อีก 60 เราก็มาตีไข่ขาวให้เป็นเมอแรงนะครับ วิธีการตีใช้ speed กลางๆนะครับ อย่าสูงมาก พอได้เป็นโฟมแบบหยาบๆแบบนี้นะครับ เราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปส่วนหนึ่งก่อน ประมาณแบ่งประมาณ 3 ส่วนนะครับ แล้วตีต่อ
เราต้องตีนานขนาดไหนอะ
มันตอบไม่ได้ว่าตีขนาดไหนอะแต่ว่าก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราต้องดูเนื้อเอาอะว่าแบบว่า มันจะกลายเป็นโฟมมันจะกลายเป็นเหมือนแบบโฟมโกนหนวดเนื้อละเอียดละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาที่เรา เอาตะกร้อเนี่ย จุ่มลงไปแล้วตักขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะต้องเป็นแบบเป็นยอดแหลมงุ้มอย่างเงี้ยอันนี้ใกล้ได้แล้ว เห็นป่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
เวลามันเกี่ยวกับว่าเราตีแรงตีช้าด้วยไงมันตอบไม่ได้อะไรเงี้ยฮะวาบีเวลาวาบีจะตีไข่ขาวอะวาบีต้องมั่นใจว่าตัวภาชนะวาบีสะอาดไม่ได้เปื้อนน้ำไม่ได้เปื้อนน้ำมันอะไรเงี้ยให้แห้งอะไรประมาณเนี้ย
แล้วถ้าเปื้อนแล้วมันไม่ขึ้น
มันจะไม่ขึ้นใช่แล้วก็ ไข่ขาวก็ต้องเป็นไข่ขาวที่ ไม่ได้เปื้อนไข่แดงมานะคือไม่ใช่แบบ มีเปื้อนไข่แดงมามันจะตีไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นไข่ขาวแบบที่แยกออกมาดีๆอะไรประมาณเนี้ยก็ตี speed แบบไม่ต้องแรงมากอ่ะ อ่ะลองมา ตีดู พอแล้วมั้งได้ละ เนื้อก็จะประมาณนี้นะครับเป็นแบบไม่ได้แข็งมากเห็นตรงนี้ปะ มันก็จะแบบเป็นงุ้มเป็นยอดที่แบบอ่อนๆแล้วมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือใช้ได้ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับก็คือ เมอแรงเนี่ยมาผสมกับตัว ไข่แดงส่วนผสมไข่แดงนะครับ วิธีทำคือตอนแรกเราตักขึ้นมาแบบนิดนึงก่อนปรับเนื้อมันก่อน ค่อยๆหมุน ไปในทางนี้นะครับมือด้านหนึ่งมือซ้ายหมุน โถเข้าหาตัวมือขวาก็คือผสมไปอีกทางหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ค่อยๆนะครับ เสร็จแล้ว แล้วเราก็เอา พิมพ์ Chiffon นะครับจริงๆแล้วอาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่บ้านเหลืออยู่อันนี้อันเดียวอันใหญ่นิดนึงนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ต้องทาน้ำมันอะไรเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราอบเนี่ย Chiffon มันจะพองขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็จะ ไต่ตามพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับถ้าเรามีในพวกน้ำมันอะไรไปทาอะไรเงี้ยมันจะลื่นมันจะแบบมันจะไม่ทรงตัวไม่คงไม่ทรงที่ไม่ทรงแบบไม่ทรง ทรงรูปร่างของมันนะครับแล้วเสร็จแล้วเราอบเสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้ไม่มีประโยชน์ก็คือว่าเราจะคว่ำ Chiffon ไว้แบบนี้อ่ะ นี่นะครับเราก็จะคว่ำ Chiffon ได้แบบนี้ มันก็จะ ไม่ แฟบ Chiffon ก็จะแบบ มีทรงที่สูงสวยงามประมาณนี้นะครับ แล้วเราค่อยเอาออกนะครับ แค่นี้ก็หอมแล้วอะ
หอม
หอมวานิลาไหม แล้วก็ มันก็จะเข้ากันเอง นิดนึงพออากาศไล่อากาศ เบาๆ ไล่อากาศเพราะว่าอบออกมาตัว Chiffon ด้านในรูจะได้ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เท่านี้เลย เรา warm เตาไว้แล้วนะครับ 180 องศานะครับ อบเวลาประมาณสัก 30 นาทีนะครับ นี่ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะครับ เรามาดูกันสิ โอ้ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ โอเค แล้วเราก็จะมาคว่ำนะครับอย่างที่บอก โอเค เราก็จะคว่ำไว้อย่างนี้นะครับ จนกว่ามันจะเย็น เลยนะครับ
อ่าคือมันเพราะคว่ำไว้ทำไมอะ
มันคือทริคของ Chiffon พอคว่ำไว้แล้วปุ๊บใช่ไหม แรงโน้มถ่วงมันก็จะทำให้ตัวเค้กอ่ะมันลงมาด้านนี้ใช่ป่ะ
อ๋อ
สมมติว่า พอเวลาลงมาด้านนี้ปุ๊บ มันก็จะ จนมันเย็นตัวมันก็จะแบบเหมือนกับ stable แล้วอะทรงมันก็จะ stable มันก็จะแบบไม่ยุบไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
พอ มันแห้งปุ๊บเราจะคว่ำอีกทีหนึ่งไงพลิกกลับปุ๊บใช่ป่ะ มันก็จะพองสวยสูง ไม่ยุบ
เข้าใจแล้วเราต้องคว่ำนานไหมอะ
ก็จนกว่ามันจะเย็นเลยอ่ะ
ประมาณ
ก็ไม่รู้อะ30 นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเลยคว่ำไปเลย อันนี้ก็อุ่นๆแล้วนะครับไม่ร้อนแล้วนะครับเราก็จะมาถอดโมนะครับใช้มือเนี่ย ดันตรงนี้มานิดนึงอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสะเก็ด ที่มันอยู่ติดรอบๆผิวมันจะได้หลุดออกมา ค่อยๆนะครับ มีผิวอยู่เอาผิวออก ได้ประมาณนี้ โอเค แล้วบีตีวิปครีมให้หน่อยดิเดี๋ยวตัดเสิร์ฟ ถ้าอยากให้มันสูงกว่านี้นะครับก็ใช้พิมพ์ถ้าสูตรนี้นะครับก็คือใช้พิมพ์ประมาณแบบ เล็กกว่านี้ครับประมาณ17 เซนหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ครับมันก็จะสูงขึ้น นะครับเป็นชิ้นเล็กลงแล้วก็สูงขึ้น แต่วิธีทำก็คือเหมือนกันหมดเลยเหมือนเดิม วิธีทานนะครับคือจะทาน เปล่าๆอย่างนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าก็จะตัดออกมาเป็นเสี้ยวนะครับแล้วก็ ตีวิปปิ้งครีม ลงไป นิดนึงนะครับทานกับวิปครีมก็จะอร่อยมาก ได้ยัง ตัดเลยนะ แล้วก็ตัดตามชอบนะครับ ที่ต้องการนะครับ กินเยอะก็ตัดเยอะ ประมาณนี้แล้วเนาะนี้อยากกินเยอะๆ ระวัง นี่ดูสิดูสิ เนื้อละเอียดแล้วก็วางบนจาน อ่ะ ตีวิปครีมวาบิ แล้วก็ตีวิปครีมนะครับ โอเค โอ้ยนุ่มมาก อร่อยไหมครับ นิ่มไหม โอเค กินเลยวาบิป่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยครับ